ต้องการออกมากเลย
ต้องการอะไรนะต้องการออก
มันหายาก ออกออกซิเดน
ยูโก
ไม่คนละออก
ก็เดี๋ยวขึ้นเหรอ
โอ้โอ้ยกูได้อะไรอ่ะ มาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
เจดได้ diamond
เอ้ยเนี่ย
diamond ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เดมอน
diamond
เฮ้ยแต่มอน
เก็บไว้นะ
หายาก
เลยเหรอ
เว้นเก็บไว้นะ
ล็อกเลยเว้น diamond ล็อกเลย
เฮ้ย
เต็มเลยอ่ะ
ไอ้ว่า มันได้ diamond ได้ไงวะตัดภาพที่พวกกูที่โชคเยอะไม่ได้สักชิ้นไอ้เหี้ย
กูโชว์ร้อยเจ็ดเจ็ดวิไม่ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นกับเกม Roblox กับเกมล่อนทองเนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ถาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันต้องตักทรายอ่ะคนดูมันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเงี้ยเงี้ยอะไรทรายไว้แล้วก็เอามาล่อนหาของมีค่าในน้ำนะบอกว่ามึงจะได้ทองอะนะเนี่ยนะล้วนแปลว่ามึงจะได้ทองไปสู่ขออะไรเนี่ยไม่ใช่ทองแล้วอุ้ย amethyst อะไรกูรู้ amethyst ก่อนจะไปดูฝากคนดูกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โอเว่นด้วยนะกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนด้านล่างมีกลุ่ม Discord เข้ามาส่ง fan art เข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมได้นะด้านล่าง Discord เข้ามาได้เลยอย่าลืมอ่านกดด้วยล่ะมี ไอ จี ส่วนตัวด้วยนะแอปชมพูเข้ามากดติดตามได้มาส่อง story พี่โอเว่นเดี๋ยวกดติดตามกลับไปทุกคนเลย
กูเอาพวกแสนสามเลยแล้วกัน
จะจ
รับ quest ตรงไหน
ถ้าจะขนาดนี้ขึ้นขึ้นใหม่ก็จะมาเขียวไปเห็นปะ
ำทำทำตามไอ้นี่เลยมันจะ tutorial ก่อนอะทำตามที่มันบอกเลย
อืมเริ่มจากเคยเล่นอันแรกก่อนเว้น ไม่ได้ทั้งเวลทั้งเงินเลย
เอาไปกูไปหา question mark เขียวก่อนเลยหา ruby มาให้
อ๋อไอ้เหี้ย
หาติก
ทองโคตรใหญ่
อ่าอืม
เซนี่ติดตัวไว้ก่อน
แพน้ำแพน้ำมันหายากเลยไงวะ
ก็
ไม่นะ
โซนแรกๆไม่โซนแรกๆอะใช่
ยาว
จะติดตัวไว้เลย
ออมออมแม่งไปแล้ว
แล้วคืออะไรกูได้ออสไลท์เต็มไปหมดเลยห้าเม็ด
เอาอะไรก็
โตปัดโอ้
เออเว้นถ้ามึงกดได้ perfect มันจะคุณภาพจะดีกว่าไปไหนวะข้างล่าง
โอ้
ได้เลยโอเคได้ธาตุ
ใช่
diamond แล้ว
perfect
Amethyst เดี๋ยวเผื่อขาย ruby ไม่เผื่อขาย
perfect
emerald ไม่รู้อ่ะ
อ่าลั่น
เอาไม่ทันโทษทีแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรหาไม่เอา
แล้วต่อจาก emerald มีวะ
ไดมอนด์
diamond อะหายากสุดอะ
โอเครู้เรื่อง
ไดมอนด์กูยังไม่ได้เลยมึงยากมาก
ระดับ ระดับ legend ป่ะถ้า diamond อะนี่ไงเห็นละระดับ legend เนี่ยใช่ใช่ไม่อกี้ระดับ
ไม่รู้อะ
legend
แม่ง
คอลเลกชันเอาไว้ดู
แร่เต็มไปหมดเลย
แร่เยอะชิบหายเลย
ลาก่อนเว้นกูไปที่ใหม่ละ
ล่อนได้แค่ตรงนี้เหรอ
รู้สึกคนไหนได้ของดีมันบอกหมดเลยอะ
ลาก่อน กูขุดฝั่งนี้แล้วเว้นฮ่า
เอากูขุดตรงนู้นไม่ได้อะ
<laughs>
กูกูแสนสามเลยด้วย
โอเคเห็นไอ้พวกเห็นไอ้พวกก็ไอ้
ได้บัฟฟรีอะขุด
วิโอ้ยนี่มัน ruby นี่หว่า
ขอได้ปะ
ไอ้มารออีกแล้ว
ไทเทเนียม
ไม่รู้มันให้แร่เพื่อนได้หรือเปล่าไม่
อะไรเหรอ
แล้วทำไมกูต้องให้อุ๊ยอะไรแล้ว
เคยให้
กูมี
ทำไมกูต้องให้ล่ะ
ไม่ได้
quest กูต้องใช้
เว้น
ไม่ได้เนี่ย
ส่ง quest
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
เออแล้วแล้วแบบแล้วมีสาเหตุอะไรอ่ะ
กูต้องการ
ฮะบอกกูสิ
อุ้ย
มัน
อะไรอ่ะอุ้ยแร่อะไรก็ไม่รู้หน้าตาชื่อไม่งภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ออก
Give me ruby
สีฟ้าป่ะ
Give me
น้ำเงิน
เฮ้ยไปไกลๆดิ
อ๋อ lapis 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 lazuli
อุ้ยเกะกะ
Give me ruby
สีน้ำเงินเหรอ
Give me ruby
แอล เอ ปะ
แพลตินัมสตาร์ดัมเดอะเวิลด์
ก็น่าจะ lapis อะเพราะโซน โซนแรกๆส่วนใหญ่มี lapis drop ก็น่าจะอันนั้นแหละเมื่อกี้
เป็นไปไม่ได้โชคยี่สิบเจ็ดกูทำไมมันได้แค่สองอันล่ะ
โชคกูร้อยสามสี่กูยังได้แค่สองอันเอง
นายอย่าลืมไหมถาดตั้งใหญ่เว้ยถาดตั้งใหญ่แต่
มีหมดเลยอะ
drop แค่สองชิ้นอะมึงคิดดูดิคิดดูแล้วได้เว้ย
เฮ้ยจริง
อ้าวแล้วเอาได้มาไปทำอะไรได้บ้างไหนพวกที่ใช้ได้ได้มาเนี่ย
ครับก็ขาย
เพิ่มตรงนี้เพิ่มตรงนี้ได้เหรอ
หา lapis หา emerald หา opal
ควร craft ก่อนแล้วค่อยขายมันจะคุ้มกว่า
คราฟคือคราฟเลยเอามาใช้เอามาใส่
ค้ามันก็ขายได้แต่ว่ามึงก็ต้องหาของดีๆไปค้าถ้ามึงค้าของ
แม่
เออ
ราคาที่แบบคุณภาพไม่ดีมันก็ขายไม่แพง
โอ้ ruby อีกแล้ว
เฮ้ยตอนนี้นายมาไอ้ด้านหลังได้แล้วอะ
ยิ่งค้าของดียิ่งได้ของขายแพง
เราต้องกดให้ได้ perfect นะคนดู
เฮ้ยเพิร์ดกูจะโทษปาร์คเคลือบไฟวะ
มึงกูไม่ได้ทองแล้วกูอยากได้ทองอ่ะกูทำ quest ไม่เสร็จไง
มันต้องมันต้องอยู่
ทองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มันต้องอยู่ไอ้ฝั่งแรกเท่านั้นอะเจอบ่อยสุด
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
อืม
นั่นไม่ใช่ ruby แกพยายามจะโกงฉันจะไม่มี ruby
เฮ้ยได้แร่อะไรมา
มีบูลลี่สองสามเม็ดแล้วเว้น
แล้วไม่เสียเสียค่า
อ๋อไม่ใช่แร่
craft ด้วยอ่ะลองดิ
เฮ้ยยูโกะ
โอ้ทองเต็ม
อ๋อแล้ว
อะไรนะ
เลย
มันก็จะมี stat แล้วใส่ใส่ไงอ่ะนี่ไงใส่แล้ว
ลาปิดเต็มไปหมดเลย
โอ้โหแหวนเหมือนมึงใส่ต่างหูอ่ะ มึงเจาะต่างหูแต่มึงเจาะที่มือ
ถุงมืออาพิษมันจะได้ขุดไวกับร่อนไวเว้ยแล้วบวกโชคด้วย
ไม่กูเจอแร่อะไรไม่รู้เว้ยแต่ตอนแรกกูอ่านเป็นกูอ่านเป็นเจ็ดเว้ยแต่
คือไงไม่ซุปอะไรพี่อะ
ใช่มันสุ่ม stat อีกที
อยู่ๆแบบ กู
เจ็ด
ในหัวกูอ่านเป็นไอ้นี่เฉยเลยเฮียอ่านเป็นเจ็ดเฉยเลย
ruby อีกแล้ว กูอยากได้ emerald กูไม่อยากได้ ruby แล้วกูมี ruby เยอะแล้ว
กูจะกลัวนะ
ไอ้เหี้ย
รูบี้เก็บไว้ครับรูบี้ลิงได้เว้ยมันจะได้มันจะให้แร่ผลใหญ่
กูยังไม่ได้ กูยังไม่ได้ ruby เลยเพิร์ด
กูได้กูได้สามเม็ดสี่เม็ดละ
เจ็ดจากกูอะ
ไอ้โคตรแก่
ไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอันเนี้ยอ่ะตอนเนี้ยกูอยู่ที่ตัว
เลยนะ
craft ละกู craft เลยดิ
มึงจะไปต่อยกับไทโจเหรอ
ลาพิษไงลาพิษอัมเลสใช่ป่าวะเออ
ไอ้ lapis
เอ้
กูไม่รู้
armband นี่ปะใช่ปะ
ยมัน
เอออาแบนอะ
แสน ตอนนี้
กูแต่ง
ruby ring อะเออ
นางหาโอ
รูบี้ลิง
ruby ring คุมปะ
ปอลยัง ยังหาโอปอลอยู่
กูใช้อยู่สี่อันอะ
พออีกอันหนึ่งเอาใช้ไว้
เพราะว่ามันบวกโชคกับไซส์
ดีใช่ไหม
ก็คือไซส์ขนาดแร่อะก็โอเคอยู่
เฮ้ยได้รูบี้
ไอ้นี่
กูไม่เอาโอเคกูต้องเอาต้องการดี
อืม
การซื้อ
เพราะว่ากูได้แร่อันใหญ่ๆเต็มเลย
เออปัว
ก็บอกเต็มได้ปะ
เต็มได้
เต็มได้ห้าร้อยชิ้นนะ
ห้าร้อย
ซื้อเลย
แย่แล้ว
อัปเกรดเป็นที่ร่อนเหล็ก
เนี่ยเว้นเนี่ยว่าเว้นเนี่ย starter pack เก้าสิบเก้า Robux จากหนึ่งพันเก้าสิบเก้าเลยเลยจากหนึ่งพันเลยนะเว้นลดมาหนึ่งพัน
มีเกมกูค้าง
Robux เลยนะ
เหมือนมึงเขียนประดับ
ไม่อยากตกเป็นทาสการตลาดเหรอเว้น
เหมือนมึงเขียนเขียนไปงั้นนะหนึ่งพันอ่ะจริงมึงไม่ขายจริงหรอกหนึ่งพัน
ไม่อยากไม่อยากตกเป็นทาสการตลาดเหรอเว้น
เฮ้ยไม่เก็บซื้อมาแล้ว
กูเปลี่ยนจานร่อนใหม่แหละ
เท่มึงเท่เลยนะเว้ย
<laughs> เห็นแล้ว
ไออาร์มแบนกูอะ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
ขุดร่อนไวตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กูขุดกูไม่เจออะไรดีๆเลย
อ๋อ มันมันตันสี่สิบไม่ใช่เหรอ
โอ้ย rose gold
นะฮะ
เช็ค speed สามสิบแล้วก็ของกูมีอย่างอื่นด้วยอะไร
อะไร
เอ้ย
วะ
ได้
Legendary Rose Gold
ได้ legendary rose gold
Ruby แก
อ่
ก็บวกเสาไปอีก
เฮ้ยเจอได้
า
ใช่ไหมเมื่อกี้
quest กูเสร็จละ
ใช่
ล็อกยังไงอ่ะเนี่ยได้ของดีต้องล็อก
บวกเสาไปอีกคูณสอง
คือถ้าจะจัดตอนเนี้ยคือกูร่อนไวร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ล็อกอย่างนี้คลิกขวา นี่ล็อกเลย rose gold สวยงาม
จอนน้ำเงี้ยวหน่อยเนี่ย
เมื่อวานมันยังสองร้อยอยู่เลย
กูเห็นกูเห็นจนเบื่อแล้วรูบี้อ่ะ เหี้ย
มันหรือว่ามันเพราะมันมีคนทำบั๊กเปล่าอะไรเงี้ย
อุ้ย รูบี้สองอันเลย
มันเปอร์เซ็นต์กูมันต่ำมากเลยเนี่ยสี่สิบต้องสามอัน
ทรายไม่ตักทรายตรงทำไมกูตักทรายตรงออมไม่ได้วะ
กูโอปอกูไปส่ง quest ไงเนี่ย กูไม่ได้เก็บโอปอไว้เลย
อืม
พวกมึงกากไง
easy ไม่ได้อะต้องอัพพั่วเหรอ
ไปซื้อถ้วยใหม่ดิ
พอจะ
ถ้วยไหนอะซื้อซื้อถ้วยใหม่ที่ไหน
เฮ้ยได้ลูบี้แล้ว
ถ้วยถ้วยสามแสนถ้วยสามแสนถ้วยทองอ่ะไอ้ขั้นต่อไปอ่ะ
อ๋อได้
ลู
ถ้วย
ไอ้พวกเวลหาย
บี้
ถ้วยชั้นสูง
ส่ง quest
สามสี่ห้ารูบี้หนึ่งอันครับ
เป็นเด็กเควส
บึ้ม
อ้าวยี่
สามแปดเปอร์เซ็นต์นะเก็บโคตรกากเลย
ตีใหม่ได้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี อะแต่ว่าไม่ใช้ตังค์นะยิ่งตีหลายรอบยิ่งใช้ตังค์เยอะ
ก็คือรีโหลปะ
ถ้าแนะนำตีได้หนึ่งถึงสองครั้งพอ
โอ้ย
ทำใหม่ก็ได้แล้วแต่
มีแบบมีแบบที่ที่เก็บแบบออฟไลน์ด้วยเหรอ
ไอ
ใช่
ไอเนี่ยเวนที่มันวางค้างในน้ำเห็นปะ
โอ้มันค้างเลย เงินมันคือแปดล้านทีเดียวค้างเลยแก
ตักที่ไหนได้อีกไหมนอกจากตรงเนี้ย
มันได้แค่ตรงนั้นอะ
ก็ได้แค่ตรงนั้นแหละเพราะว่ามันเขียนว่า
ก็ต้อง
ไอ้ไอ้เดี๋ยวนะซื้อซื้อพวกอันอันสุดท้ายของฝั่งแรกมาแล้วใช่ไหมมันตัดไอ้ฝั่งไอ้โซนสามได้อะ
ชาร์จเรทเท่าไหร่ ชาร์จเรท
เราอยู่สาวๆแล้วเพิร์ด
ตรงริมทะเลอะตรงริมทะเล
ต้นสามคือตรงไหนวะ
ไอ้ด้านหลัง
ตรงริมทะ
มันจะเขียน Fortune River อะ
ที่เพิร์ดเดินมาเมื่อ กี้เนี่ย ไอ้ด้านหลังเมื่อกี้ให้เพิร์ดเดิน
กูบักกูบักไม่เห็นทรายตัวเอง
มันไปอยู่หลังร้านไอ้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูมีเราที่สองอันแล้วดิ มันเขย่าโคตรช้าเลยอะ
แต่มันมีโอกาส drop ไง
ใช่เพราะว่าจานมันใหญ่ขึ้นมันเขย่าช้า
ไม่มองกูทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูก
เนี่ยูกูกูใครกูใครเหย่าใกล้ๆมึงเผื่อของมึงมันจะมาตกตรงกูเว้ย
ได้บัฟดีสุดอะไอ้เหี้ย เขย่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่อยขึ้นกัน
โอ้
ค่อยขึ้นไปข้างบน
โอ้ยเหี้ยกูขาดอีกล้าน
เฮ้ย
กูขาดอีกสิบล้านกูจะได้ที่ขุดใหม่แล้ว
ขอป่ะเนี่ย
เนี่ยเว้นดูเดี๋ยวเขาพูดเป็นล้านเป็นล้านกันแล้วเราถึงไหนเองอะ
ขาดอีกสองล้านเนี่ย
มาแล้วเรามาแล้วเดี๋ยว
กูยังมี
มึงบอก
นึงนะ
เงินไม่ถึงหมื่น
คนละล้านมึงดูถูกไหม
ไหนกัน
กูยังกูยังมีเงินไม่ถึงหมื่นเลย
ให้มึงไปถึงไอ้ตรงแม่น้ำนั้นให้ได้ดิกูจะได้ปักเสาบัฟเนี่ย
เพื่อเออเพื่อเพื่อไปฝั่งนู้นได้แล้วไม่ใช่เหรอตรงทะเลไอ้ริมแม่น้ำฝั่งนู่นอะข้างหน้า
ได้เหรอ
เออริฟอร์จูนริเวอร์อะ
ไปแล้วไปได้แล้ว
ไม่มีใครบอกเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอทุกคนมาก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ทีเดียวจะได้คุ้มคุ้ม
กูต้องไปนู่นกูต้องลวดไปถึงนู้นเลยเหรอ
สามแสนแล้ว
เพราะมึงใช้ที่ขุดอะไรบอกให้เป็นซื้อรีบซื้อที่ขุดมาก่อนเนี่ย
เรียกกูดิแม่งแพงใช่ไหม
เอ่อ เลน
ซื้อที่คุยดันขวาไอ้ไอ้แสนหนึ่งอะ
เลนฟอร์สด้วย เลนฟอร์สเลนฟอร์ส
แสนกว่า
เลดฟอร์ด
โอ
ไอ้แสนสามอะ
เฮ้ยขุดได้นี่หว่า
้ แสนกว่ากูมีอยู่เก้าพัน
เอาไปเรื่อยๆ
เราทำ quest เดี๋ยวเว้น quest มันให้เงินเยอะมากเลยเว้น
trader
ทั้ง trader ทั้งไอ้นั่นนะทั้งสองคนอะ
อยากได้อะไรอีกอยากได้ emerald
อุ้ยอีดิเลียมได้เจ็ด
เอามันให้กูหา emerald
มึงเชื่อป่ะเจ็บเนี่ยใช้อะไรเก็บ
พอไม่มีสาวแม่งสุดยอด
ยอมนั่งลวนใส่เงียบๆอยู่คนเดียว
อยู่ใน
ไอออม
ออมออม
ห้องคนเดียวอะ
แม่งแบบเหมือนเด็กเด็กเด็กมุมห้องอะแม่ง
ออมแล้ว แล้ว แล้วเด็กเล่นเด็กเด็กปั้นทรายเด็กสร้างปราสาท
กูท้ออ่ะ
เด็ก
ทรายอะ
อ๋อมึงได้ตังค์มาแสนหนึ่งมึงรีบซื้อที่ขุดหรือว่ามาตรงฝั่งแม่น้ำ
ซื้อ
เออออมซื้อที่
เร็ว
แล้ว
ขุดมาตรงนี้เลยมึงมาได้
ออม
เออมึงซื้อมึงซื้อที่ขุดแสนหนึ่งไว้มึงซื้อที่ขุดแสนหนึ่งมาเลยเว้ย
เลย ไอ้แสนสามอ่ะ
ปล่อยมึงมึงมึงปล่อยเป็นมามึงปล่อยมึงปล่อยเป็นมาไงมึงคนตรงนี้ของกู
ออมเราเราเล่นตรงนี้ของเราเราไม่จะไม่ต้องบินในสู่เหมือนคนอื่นเขาหรอกเว้ย
เอาเอาแรกออมตรงนี้ตรงนี้พร้อม
เราอยู่แค่นั้น
ออมออมเพื่อนมึงเพื่อนมึงวางบัฟให้ได้เว้ยเพื่อน
บัฟเลยบัฟโอพีเลย
กูยังไม่ได้รูบี้เลยอ่ะ
เออ มึงมามึงมาตรงนี้ก็ได
รูบี้รูบี้ตรงนี้ต้รงนี้หาง่ายออม
ตรงตรงนี้โอกาสหาง่ายกว่าเว้ย
เหมือนกันโอ้ยกูได้รูบี้เป็นเบลเลอร์เลยมึงไอ้เหี้ยเต็มมึงดูดีอยู่โกะ
จริง
อุ้ย
ลูก
ได้ถ้วยทองแล้ว
ลูกโคตรใหญ่เลย
แล้วไอ้แหวนอะไรมันใส่ได้กี่อย่างเนี่ย
ก็ถ้าถ้าเรามี
ก็มึงใช้เจมปลดช่องได้เว้ยโชคต้นเกมช่วยด้วยเปล่าบางที
โอ้
อืม
โชค
ได้เงิน
เพราะ
เกมช่วย
แล้วเลนฟอร์ด
ครับรูบี้ลิงเพิ่มอีก
กูรีออฟดีกว่า
เนี่ยคุณมาข้ามข้ามข้ามแม่น้ำแล้วก็ข้ามมาต่อมาเลยเว้น เดินทางตรงมาเลยเดินทางตรงมาเลย
อุ้ยรีออฟสี่หมื่นห้าเอง
ไอไอไอที่ล้วนไอไอกระทะนี่ไม่ไม่ต้องอัพหรอ
รีเลย เฮียรีแล้วกากกว่าเดิมคืออะไร
กระทะไม่
เอออัพ
แพลตินัม
ต้องอัพหรอ
เหมือนกันเว้นแต่แต่ว่าพวกมันตักที่หมายได้ไงมันดีไงโ
ขาดหนึ่งชิ้น
เอ้ยออมได้รูบี้อีกแล้ว
คตรใหญ่เลย
มาท้าทายกู
อ๋ออ๋อ
มึงคนมันไม่เคมแถวนี้ได้ไงวะแม่งคนแม่งแบบแม่งตักเดินแบบมึงแบบไปหาเศรษฐีอย่างนี้เลย
เออรูบี้ได้ง่ายใช่ไหม แบบรวยตายหา
เหี้ย
แม่น้ำแห่งโชค
เอาเป็นมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มามาเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวปอแล้วขอไปคาบของ
เดี๋ยวรอกูก่อน
<laughs> โอปอเพิ่งออกเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแล้วกูรีโหลดแล้วกูได้ของกากคืออะไร
สร้อยปอสร้อยปอนี่ไงปอปอ โอเคมาแต่วัดดวงนี้ขอดีๆรูบี้มันเป็นของธรรมดาไปแล้ว
อะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
อ่ะกูวางนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงดูกัน
อ่ะ
อ่ะบวกกันนะ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
โอ้พลังโชค
ลอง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 ตักทรายสิ
โอ้โอ้ยกูได้อะไรอ่ะ มาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
เจดได้ไดมอนด์
เอาไอ้เหี้ย
diamond ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไดมอนด์
diamond
เฮ้ยไดมอนด์
เก็บไว้นะ
หายาก
เลยเหรอ
เว้นเก็บไว้นะ
ล็อกเลยเว้น diamond ล็อกเลย
เฮ้ย
เต็มเลยอ่ะ
ไอ้ มันได้ diamond ได้ไงวะตัดภาพที่พวกกูที่โชคเยอะไม่ได้สักทีไอ้เหี้ย
กูโชคร้อยเจ็ดเจ็ดอยู่ไม่ได้เลย
โชคแค่สิบเอ็ดเองกู
ตัวเป็น
ไอ้ มันน้อยกว่าพวกกูแต่มันมันได้วะ
เขย่าเร็วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้ว
เว้นเว้นล็อกนะเว้นเว้นอย่าลืมล็อกนะ
ไม่มันเนี่ย
แม่งก็แม่งก้อนมันเริ่มเลย ไม่ได้ก้อนแล้ว
แม่งได้รูบี้โทปาสโพลิส
โอ้อะไรเต็มโอ้อะไรอะไรเต็มจานกูเลย ruby สามอัน
โอ้โห
ไง
ของกูสองอันเพิร์ด
อ๋อมึงตกใจหมดเลยอยากขายซื้อของใหม่ก็
โอ้ยไม่ครึ่งชั่วโมงละมึงคุ้มอยู่
มันอยู่มันอยู่สามสิบนาทีอ่ะไม่ต้องกลัวอยู่สามสิบ
อะไร ruby อะไรเนี่ยโคตรใหญ่เลยเนี่ย
ไอ้เมื่อวานคืออะไรเห็นเห็นมันมีคนมัน
diamond ครับอะไรได้อะเก็บ
ฮะ
diamond เหรอเก็บไว้แลกไอ
เฟส
trader
เทรดเดอร์มันใช้เดมันเอาไปแลกแล้วได้กี่กี่ล้านนะ
อ่า
ได้หนึ่งล้านกับสองร้อยเพชรแล้วสองหมื่นห้า อี พี
ไอ้ที่จะไอ้ที่จะเป็นคือสองร้อยเพชร
ใช่เอาไว้ซื้อเสาบัฟอืมมันบวกอะไรอ่ะ
เอ้ยได้อุกกาบาตอีกแล้ว
เรื่องลิงมัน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 แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์อะ
มันบวกอะไรอ่ะ
ดิกสเต็งเช็คสเต็ง
ก
ทุกคนกำลัง
็
ก้มหน้าก้มตาขุดอย่างเมามัน
ก็จะขุดได้เยอะขึ้นอ่ะ
ทุกคนทุกคนเช็คเช็คถ่ายแบบสุดหรูกันหมดเลยตัดภาพพี่ถ่ายคนคนหนึ่ง
กูถ่ายทองไปหมดแล้วอ่ะ ต้องกลับไป
ในนี้ก็มีทองอยู่
เหลือแล้ว
ตักที่แรกมาเนี่ย ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
มีอยู่ตรงนี้ก็มีอยู่
เฮ้ยเจสองอัน
เออ
ด้วยความที่โชคมันเยอะด้วยแหละทองเลยโอกาสได้น้อย
แต่ทองมันทองมัน ทองมัน common ไง
เจที่หกแล้วเมื่อกี้ได้โคตรเยอะเลย
โอ้โห เมื่อกี้ดูฐานนี้ดิ ลาพิษสามชิ้น
โอ้ยไงทองโคตรใหญ่เลย
ว้า
ลาพิษโคตรเยอะ
เดี๋ยวทองสามมาแล้ว
ว
เลย
ได้อะไรอ่ะ
มึงเจอเปล่าไม่เจอสิมันจะเอาอะไรวะลืมแล้ว
ได้อะไรมาเก็บ รถโกอยากได้ ใครได้แล้วน่ะ
ไอ้นี่มันจะเอา
ไม่เป็นก็เคยได้
ฉันได้
อะไรวะ
รถโก
จ้า
มากิฟได้
กูต้องดู quest ไอ้ที่บอกให้หานู่นหานี่คือมึงต้องถือชิ้นนั้นด้วยเหรอไม่ได้กดทีเดียวเลยนี่เลย
ไม่ไม่มันมันจะมี
มึงต้องไปรับ quest มาก่อน
quest ให้ให้ตักเจอกับ quest ส่งเป็น
ไอช่างไฟนี่มันต้องการอะไรนะเมื่อกี้
ส่งเอ่อออสเมียมกับอินเดเลียมซื้อเสาบัฟแบบกูอะ
มึงไอ้ค่าเงินที่เป็นเพชรทำอะไรได้วะ
โอ้เอารูเหี้ยรูเบียนมันเริ่มเลย
อยากต้องการออก ออกพีเดต้องการออกมากเลย
ต้องการอะไรนะต้องการออก
มันหายาก ออกออกซิเดน
เลิกเลยยูโก
ไม่คนละออก
มันเป็นงี้เหรอ
กูไม่ได้เยอะขนาดนั้นใจเย็นเยอะตักออกมา
นี่ออมขุดเพลินเลย
ไอไอออมมันแล้วตอนเนี้ย
เศรษฐีดูไบกูถังแตกต้องมานั่งร่อนทรายหาตังค์
เออน้ำมันขายไม่มีแล้ว
รู้ว่าถังแตก
น้ำมันไม่มีแล้ว
อี
ฮะ
อีริเดียมมันไปทำอะไรเปล่าวะ
จะที่ดูไบก็ถังแตกกว่านี้
อิริเลียมถ้าจะไม่ผิดมันให้ N ไอ เอ็ม ซี Engineer แค่นั้นแหละ
มันมีสองอันนะมันมีสองอัน
รูบี้อันใหญ่อีกแล้ว
มันมีออสเมียมกับอิริเลียมอะ
มึง ทำไมกูถึงทำ ไอ้ lapis นั้นไม่ได้วะทองเล็กไปเหรอ
อ๋อมันต้องการทองไอ้นี่ทองแบบศูนย์จุดห้าเห็นมันจะมีเขียนอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาเอาทองมาทำอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้ยออมมึง
โอ้ยลาพิษอันเบลเลอร์เลย
กูกูไม่ได้ที่อะไรดีเลยนอกจากรูบี้
อ่ะ
มึงไปเปลี่ยนจานใหม่ดิเอาเอาขายไปขาย
รูบี้มันขายได้แพงเว้ย
เฮ้ย
แล้วก็ไปซื้อจานใหม่
นี่อะไรอ่ะอีอีดิ
มึงขายให้ได้สามแสนแล้วมันก็ค่อยกลับมา
อีริเดียม
มึงขายมึงขายแล้วพอมึงได้สามแสนมึงก็ซื้อจานใหม่ไปเลย
เอาไปส่ง quest มั้งถ้าจะไม่ผิดนายอินเดียมอะ
อะไรแกแม่ง lapis ติด
เฮ้ยอิริเดียม
lapis ติดไฟแก
ส่ง quest engineer
นี่ไง engineer
กูต้องการออสเมียม
อิริเดียมได้มาแล้ว
กูต้องการออสเมียม
เราเหลือคอสเราเหลือแค่ออสเมียมอะ
ออสเมียมไม่หายาก
ออสเมียมอยู่ในถ้ำเวลสิบห้า
ไม่ drop เลย <laughs> ไม่ drop เลยนะในถ้ำ
กู drop นะกูผ่านไปแล้ว
lapis โคตรใหญ่
ต่อไปมันต้องการออสเมียมว่ะ
มันยังไม่ drop เลยอะ
ขาย
ไม่ต้องมัน
เอ็มเราก็อยู่ถ้าถ้าถ้าเราชัวร์ในถ้ำอะมี
และที่ขุดต้องขั้นลาวาขึ้นไป
ทำไม ruby มันใหญ่จังอะ
ก็รูบี้ลิงไง
ขายเล ยเอ๊ะตังไม่พอเนาะซื้อข้ามเลยปะ
ไม่ได้ทองใหญ่ๆเลยอะซื้อข้ามได้ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อตามหลับก็ได้เป็น
เหี้ยแสบตาที่หายเลย
โอ้โห มันเริ่มอะไรเขียวๆโอ้ยโอ้ยกระพริบไม่หยุด
เอฟเฟกต์หรือเปล่า
โอ้โหแสบตามากนี่
มันมันเขียวมันเป็นของ quest อะไรเลยอ๋อเป็น uncommon
บางทีมันมี buff เหมือนอารมณ์เหมือนเอฟเฟกต์เสริมอะมันจะมีเออดูบอกว่าเกมนี้มันมีสภาพอากาศด้วยนะ
เมื่อ เฮ้ยได้เนี่ย
เอาอย่าตามกันเลย
มันจะมีบางบางรอบมันมีโอกาสอุกกาบาตตก ได้แร่ดีขึ้น
มันจะมี มันจะมีสภาพอากาศหนึ่งอะสภาพอากาศอุกกาบาตตกเลยที่มันจะทำให้โชคคูณสองหมด
ตก และอุกกาบาตตกใส่หัวแล้วเราตายเงี้ย
ใช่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 
เอากูช้อปปิ้ง
Look at my collection โอ้ยอยากได้ของชมพูบ้างยังไม่มีเลย
Engineer
แต่โอกาสมันน้อยใช่ไหมเมื่อกี้จะได้ gem ฟรีอะ
มันก็ไม่น้อยนะกูก็ได้มาแต่ตอนนี้ก็มีสามร้อยเนี่ย
เจ๊ดีปะวะ
เจ็ดมันมันแค่ของระดับเฉย
เล่นเกมขายไปก่อนเพราะว่ามึงยังไม่มีของครับ ของไม่พอครับมึงใช้ของเยอะ
เจ็ดมัน เจ็ดมันใช่โกปออะ
ถ้ากูขุดทองที่เก่าแล้วมันจะได้ทองใหญ่ปะ
เออเพื่อนอย่าลืมไปรับ
ได้
quest ไอ้ไอ้นักตกปลาข้างบนนั้นด้วยที่นี่มันมีของที่เกี่ยวกับนักตกปลานั้นเต็มเลย
ตกปลาไหนอีกวะ
ฟิชชิงแมน
ไอ้บนสะพานอ่ะ
ไอ้ตรงสะพานอะ
มันแสบตาเหลือเกิน
ที่เยี่ยมได้อย่างบ่อยแต่ออสเมียมแม่งแทบไม่โผล่เลย
แล้วต้องไปไหนนะสะพานไหน
ไอ้ตรงที่เราล่อนกันอยู่อะ <laughs> ตรงที่ร่อนแรกกันนะ
ไม่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอะ
ไม่มี มันบอกไม่มีปลาเลยทองแม่งทองแม่งทำนะเป็นพิษ
โอ้ยเดี๋ยวนะ กูต้องการทองแค่อันเดียวเอง
มันบอกให้ทำความสะอาดมึงให้อะไรอะเก็บทองสองร้อย
เฮ้ยได้อะไรอีกเนี่ย
แม่งกูกูจะตักทำ quest อย่างเดียวเลยนะกูไม่ได้ไปนั่งทำตามไหนเลย
เฮ้ยได้อีริเดียมอีกแล้ว
ทองใหญ่ๆอ่ะขอร้อง
แพแพแพตตินัมกูอ่านเป็นแพตติเนียม
ใช่ไง เรื่องอะไรไง งานถูกได้ไงวะ
เออแล้วจานกูเป็นอะไรอ่ะจานกูคว่ำ
เฮ้ย
ไม่มึงมึงต้องเก็บแล้วถือใหม่เลย <laughs> มันบักมันบักมันบักเฉยๆมันบักแบบบักธรรมดา
รูบี้สองวัน
แลกเต็มเต็มตัวตอนนี้
เสื้อที่มา
เอ้ยใครได้ยูเรเนียมอะ
เนี่ยได้มา
เลเจนดารี่ด้วย
เออ แต่มึงไม่ใช่ของที่กูต้องการมึงเอาเพชรมาให้กูเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ยูเรเนียมมันมีรังสีเหรอวะ
นั่นดิ
มันตักได้ไง
ถือได้
ทำไมว่าเรายังไม่ตายอีกอะ
อ่ะ
อะไรวะ
คิดว่ามันทองไม่ออกให้กูเลยคิด
กูออกรัวๆนะ
ไม่ทองแบบหนักๆอะ
ไอ้แร่ชมพูชมพูทำอะไรได้
เปลี่ยนจานแนว ได้ชมพูได้ชมพูได้อะไรล่ะ
ขวาล่างอ่ะ
อ๋อไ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 อที่เอาไปแลกเอาไว้อัปเกรดไอที่ช่องใส่แหวนเพิ่ม
จะซื้อเสาบัฟ
แพลตินัมเรืองแสงสีเขียว เฮ้ย
อ้าวเกิ
เร็วเกิน
นะนะนายรู้ไหมถาดนั้นราคาเท่าไหร่
ล ถาดร่อนทอง
อะไร
ลิงตีใหม่ได้ใช่ไหมกิฟ
ตีใหม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มันตีได้ตีใหม่ได้ทุกอันอ่ะ
เฮ้ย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 
เออแล้วเออแล้วเมื่อกี้ไปศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไร
สุดท้ายก็คือมึงดวงดีดวงไม่ดวงไม่ดี
โอ้กูตีใหม่กูกูกูตีใหม่ได้สิบเอ็ดจากสามสิบ
ดวงมันเยี่ยมมาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์นั่นคือ
ขายทิ้งเถอะขายแล้วทำไมเถอะ
ไม่ใส่อะไม่ให้กูใส่อะ
อุ้ย
ก็ถ้ามันน้อยเกินอ่ะมันโอกาสออกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
อุ้ยเจ็ดสิบเอ็ด
มันก็ได้อยู่อันนั้นอะของกูได้อันมาอันหนึ่งอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อช่องกูเต็มนี่หว่า
ใช้เพชรปลดได้เพชรที่ห้ามจาก quest อะ
กูตีบวกอีกรอบมาหกหมื่นมา มา
อืม
นี่เขาเรียกว่า
กูจะเป็นแสนสองแล้วไม่เอาแล้วล่ะ
มันยิ่งคูณเยอะไงถึงบอกไง
เป็นอะไรกันมาชอบแค่ทับจานกูเนี่ย ทุกคนเลย
ตูดไอออมเลยเมื่อกี้นะ
Big ass boy
ดีจังดีดี
โอ
โอ้ศูนย์
้
ไอเป็นไม่ตอบเลย
จุดสี่เจ็ดโอ้ย
เออสู้กูก็ได้ลาพิษ
มึงไม่ได้เหรอ
ไหวครับผม
กูเพิ่งได้ลาพิษ
โอ้ฮะเวลาที่
เออมึงได้ลาปิด
กูได้เป็นเบื่อเลยเนี่ย
ไม่หรอกไอ้ตรงเนี้ยมันมีของที่เราต้องการด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ตรงเนี้ย
เออ
ของเราต้องการมันเยอะอยู่
เฮ้ยอะไรอะ metallic iron
อุกกาบาตแล้วไม่รู้ได้กูกูมีเป็นเบื่อเหมือนกันแล้ว
กระบาดเหล็กเอาไปขายหมดแล้ว
ไม่ครับของใส่เลยแม่นลองดู
เด็กกูจะดูอะไรจากไอ้คลิปนี้วะแม่งมันเสียงแยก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 
ดูดูร่อนทองไง
ไม่ตอนเนี้ยเด็กเด็กเล่นเยอะด้วยแหละเด็กเด็กมาเล่นเยอะด้วยแหละ
แม่งยุมยุมยุมแยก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 ยุมยุมยุมแยกแยกแยก
ไอ้นี่ไงอวดเฮ้ยเปิดไมค์ดีกูอยากกูอยากฟังเสียงโกลนเนี่ย
น้ำอะไรมึง มึงร่อนทีมึงเจอตลอดเลยกูอย่างงี้กูไปร่อนหลังบ้านกูบ้างไหม เผื่อได้บ้าง
ลองดิ
อืมกูเพิ่งรู้นะร่อนสายแล้วมันได้แร่ขนาดนี้
มึงน่าจะเจอขี้ปลามาติดแทนอะ
กูไม่ใส่แหวนไม่ใส่อะไรงั้นไม่ใช่ความเชื่อ
เชื่อเถอะเป็นเชื่อกู
ใส่แหวนแล้วมึงร่อนได้ดีขึ้นนะ
เจอ
ใช่
ใช่ ใช่
ใช่
เชื่อเชื่อเชื่อเถอะเป็น
ใส่แหวนแล้วดีขึ้นใช่พวกกูไม่เถียง
เออตะกะเกลมึงเอาอะไรบ้าง
เพราะว่าโอปอมันทำยาก
คนไทยคนไทยต้องปักธูปคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางเปิดทางให้แร่ดีๆออกมาหน่อยนี่ไงเราปักธูปแล้วสองอันไป
กูนั่งตีอย่างเดียวเลยแม่ง
กูต้องตัดคลิปยังไงวะแบบ ตัดแบบเขย่ารอบเดียวปุ๊บใส่หายหมดเหรอ
อืม
ก็ก็เหมือน
นั่นแหละ
เฮ้ย
เหมือนตอนตกปลาเว้นก็เหมือนตอนตกปลา
เออตกปลาพวกตกปลาเป็นเดินเกียร์ได้ซ้ำมึง
แล้วกูเขย่าไปกี่รอบแล้วกูแบบมานั่งแบบโหนั่งอุ้ยของดีเยอะเว้ย
เออ
โอ้โหกูกูตีมาใหม่โคตรดีเลยกิฟโอ้โหเร็วมาก
นายถ้านายจะเข้าทำนายต้องซื้อไอ้ที่ขุดที่มันเป็นไอ้อุกกาบาตนะไอ้ภูเขาไฟอ่ะอันอัน
นี่บัฟหมดแล้ว
ก็ไป
ที่สามอ่ะ
ดูดูพี่ได้ไร
มึงไม่ใช่ฮักมึงมึงมึงฮักลี่
ดูดูพี่
นอโจแม่
ดูมาเริ่มเลย
เฮ้ย
ต้องเต้นด้วยเหรอกะลีอ่ะ
อ่าได้จานใหม่แล้วได้กระทะใหม่
พอค้าแม่งเล่นกูหนักเลย
โอ้ยเขย่านานชิบหาย
เยอะจังเลย
มันเทรดได้ไหมแบบขายให้คนอื่นต่ออย่างเงี้ย
เนี่ยเว้ยแบบเราตักเรา
ไม่รู้พี่ลิงกูขาดได้กากทุกอันเลยวะ
เราเราเราตักไปอะแล้วก็ใส่เพลงระทึกไปอะตึงดึงดึง
ความเชื่อกูทำให้กูเขย่าเร็วขึ้นนะเว้น
โอ้ขั้นต่อไปสิบสองล้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไอ้ของแบบนี้ในชีวิตจริงมึงต้องออกกำลังกายเหรอ
พี่ทำได้
ใช้กำลังใช้ได้กำลังกาย
กูแค่เชื่อกูแค่เชื่อก็พอเลย
พี่กันพี่กันพี่กัน
อะไรเป็นไฟเลยวะเนี่ย่
ใช
เฮ้ยมันเป็นบัฟอ่ะเว้ย
รูบี้มันเบื่ออะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กูได้เจ็ดเยอะมากเลย
ไม่อยากได้รูบี้แล้วเปิดได้อย่างอื่นแล้ว
กูได้ไทเทเนียมไฟ
อาร์ตเหรอเพื่อนตันหกเพื่อน
แพลตินัมสเปิร์ม
กาชาอีกแล้ว
กาชาไม่ว่าไปไหนก็กาชาไปเฟิร์สเว้ยแบบแบบไอ้นี่ดิแบบลอง
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
กูง่วง
ลองลองตักไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ทำแบบเสียงแบบดูตื่นเต้นแบบเอ็กเอ็กก็ได้ถ้าผมว่าถ้าหากผมไม่ได้ diamond ผมจะว่ายน้ำห้าเออรอบหมู่บ้าน
ผมจะกั้นหายใจจนกว่ามิสเตอร์บีจะมาเม้นคลิปผม
ตาย
<laughs> ตาย
มึงเคยเห็นเปล่าแบบนี้เลยเออคลิปแบบประมาณสองสามปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นยังกั้นหายใจอยู่ปะล่ะ
โอ้โหถ้ากั้นหายใจมันก็เกินไป
กูล่อนไปกูได้เลยวะ
เออได้ทอง
ได้เสียเวลาเป็น
มึงเคยถามว่ามึงทำอะไรอยู่ปะมึงกำลังทำอะไรอยู่วะ
ไม่มึงมึงเอาเวลานี้ไปเล่นเรนโบว์เดือ
เฮ้ยเราเราก็ต้องคิดถึงเป้าหมายดิว่าเราเราต้องเราเรามาเป้าหมายเรามีเป้าหมายเพื่ออะไรในเกมเนี้ยเออคิดหน่อยดิ
มันมีเป้าหมายไปก่อนนะเนี่ย
มันไม่มี
ซื้อของขั้นสุดท้ายได้นะเนี่ยสามสิบกว่าล้านนะนะ
ไม่มีมันคือมันมันมันก็แค่แบบมึงอยากสะสมของมันกันเลย
โอ้
โห
มันมี
ไอ้เหี้ยอะไรกูโคตรใหญ่เลยดูดิ
อ๋อมันไม่มีอะไรหรอก
แบบให้ขุดไปเรื่อยๆไปเนี่ย
กูนั่งล้วนไปแม่งในสมองกูแม่งก็พูดอยู่คำเดียวช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูอยากจบคลิปแล้วไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วย
มันไม่มีอะไรเลย
คนดูไลฟ์ถามมึงแบบทำไมวิ่งว่างแบบโอเคไม่เป็นไรในในสมองมึงมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
กูกูกูก็รออยู่
เนี่ยเว้ยตอนตัดต่อมันก็ใส่ซาวเสียงไปช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อืมวะ ลูกลูกกระตากูไม่อยากมองทรายกับ
เฮลเลย
perfect กับหลอดอะไรโง่ๆเนี่ยแล้วกูแบบ
เออ
กูอยากออกแล้วแต่มือยังขยับอยู่กูกูไม่อยาก
กู
ไม่สามารถหยุดได้อะเบิร์ด
กูไม่อยากอยู่นี่แล้ว
กูรอด
กูรอคำสั่งอยู่
กูรอดจนกูตกผลึกเลยใครยังไม่ตกผลึกมึงรอดต่อไปเลย
ไม่
กูไปละ
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟผมมีอะไร
แค่นั้นเลยไหม
ไร
ว่า
ผมมีอะไรให้พี่ฟังครับ
อะอะอะไรนะครับ
ผมผมมีอะไรให้พี่ฟังครับ
อะอะไรอะไรพี่จะไปแล้วไหนจะจะอะไรในพี่ได้ไดมอนด์
เฮ้ยจะไปแล้ว
Happy birthday to you
จะไปแล้ว
พูดอะไรวะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
แล้ววะ
ไอ้ทอย
Happy birthday
ฮะ เฮ้ยเอา
รีบมาแล้วจะไปแล้ว
to you
เอาได้ diamond เหรอ
จะสวดพี่อะสาธุมึงน้อง Happy Birthday กูแต่ว่าทำเสียงเหมือนพระสวดอะนะเขาร้องเพลง
เออ
Happy Birthday กูแต่ไม่ไปทำนองพระสวดอะแล้วกูก็สาธุอะ
อะไร Happy birthday เอ่อ
เอ
Happy birthday
แบบ
อ่า
สำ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 เนียงผ้าไอ้เหี้ย
Happy birthday
เบอ
เอ๊ะ
Happy
ร์
ไอ้เหี้ยพวกมึงหยุดคุยกัน
birthday to you.
เจ
ดิมึงแฮปกูจะคุยกับน้องกูไม่ได้ยินน้องพูดเลยมึงเฮ
Happy birthday
ยู
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว I want out I want out
เออไอวัน
เฮ้ยมาแล้ว
สติสติแม่งลอยไปกับน้ำหมดแล้วเว้ยเนี่ยเหลือแต่วิญญาณแม่งเว้ย
แฮป
Happy birthday Birthday to you. Happy birthday.
เฮ้ยมันตายมันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้มัน
เฮ้ยเออ
ไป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 เอามันออกเกมแล้ว
เกิดตรงนี้ มันเกิดไหนวะ เอ้ยมาเกมนี้
เออเออสติพวกมึงลอยไปกับน้ำหมดเลย